ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเรือแจวนี่ผมแจวเหนื่อยมากคลื่นแรงขนาดนี้แต่ตอนนี้เรามีเรือลำนี้แล้วนะฮะ เรือที่ได้มาจากการทำ quest Flying Dutchman นะครับเรือผีสิง แต่คนเข้าไปสิงแทน ขับได้เร็วมาก speed เร็วอ่ะแต่ก่อนอื่นลืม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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะเมื่อคืนผมเข้ามานั่งเล่นนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะตกให้ได้แต่ว่าตกไม่ได้สักทีจากคลิปที่แล้วนะฮะ นั่นคือเจ้าตัวนี้ครับปลาที่ไม่ใช่ปลาครับ <laughs> มันคือจระเข้ครับผม ผมอยากตกได้มานานแล้วและในที่สุดผมก็ตกมาได้โอ้ยกว่าจะตกได้นะเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงไม่กินเบ็ดสักทีผมใช้เบ็ดอันนี้นะครับ Steady Rod ผมไปรีอันนี้มาใหม่เปลี่ยน Enchant มาใหม่ได้ Divine มานะครับ Divine คือเพิ่มโชค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเบ็ดอันนี้เนี่ยมันตกง่ายไง มันสู้ปลาง่ายตกปลาได้สูงสุด หนึ่งแสน กิโลนะครับแต่ข้อเสียก็คือเพิ่มโชคแค่สามสิบห้าแต่ผมใส่อันนี้เข้าไปเป็น Divine เพิ่มโชคอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากจระเข้แล้วนะครับมีอันนี้อีกตัวหนึ่ง Great White Shark นะครับเคยตกได้ไปแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็น Darkened นะครับเป็นสีดำ เจ็ดร้อยสี่สิบหก กิโลฮะ ตอนนู้นที่ตกได้ตัวเจ็ดร้อยกิโลเป็นตัวธรรมดา น่าจะ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตอนที่ขายไปอันนี้จะได้เท่าไหร่อ่าได้อันนี้มาด้วยเป็น mythical นะครับเป็นระดับ mythic <laughs> นี่คือแตงกวาทะเลครับแล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่ง ตกได้เป็น Ghastly นะครับเป็นตัวโปร่งแสงที่เป็นสีเขียว Ghastly Mashka นะครับสามสิบเอ็ดกิโลทั้งหมดที่พูดมานั้นลองไป sell ดู จะได้ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้มีอยู่ สามหมื่นแปดพัน ได้ถึง ห้าหมื่น ไหมเราจะได้ซื้อเบ็ดใหม่สักทีเริ่มจากตัวนี้ฮะ Great White Shark ที่เป็น Darkened ตัวแรก อย่างน้อยๆต้อง สี่พัน นะ sell สี่พันแปดร้อย เออดีมาก โอเคต่อไปฮะ Sea Pickle นะครับ สองพัน วัต <laughs> แล้วก็ Ghastly Mashka สี่ร้อยสิบแปด โอเคครับแล้วก็ จระเข้ครับ จระเข้ที่เฝ้าตกมานานกว่าจะตกได้ กว่าจะกินเหยื่อกว่าจะกินเบ็ด จระเข้เท่าไหร่ สี่ร้อย โอเคโอ้โห Sea Pickle กับ Great White Shark ฮะทำเงินได้มา สี่หมื่นหกพัน เบ็ดตกปลาจากพ่อค้าพเนจรมีเท่าไหร่นะ ห้าหมื่นห้าพัน กับแสนกว่าอ๋อนี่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 น้ำหมุนน้ำหมุนน้ำหมุนถ้ามีแสงสีทองคือมันจะมีเบ็ดขายใช่ไหม ถ้าไม่มีคือเราอาจจะ <laughs> เราอาจจะขึ้นมาไม่ได้ ขอ test หน่อย อ๋อมันดูดเราจริงด้วยโอ้อะอะมันดูดจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อน อ้าว What สองพันเลยเหรอ อะไรอะหน้ามืดแค่นี้สองพันเลย แล้วจอทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยอ๋อ อยากจะร้องไห้ ที่รูปปั้นนะครับมันจะมีเบ็ดตกปลาอันนี้ เบ็ดตกปลาที่เป็น King Rod นะครับเขาบอกว่ามีใครบางคนหยิบเงินเราไปก็คือถ้าเกิดเราล้มเนี่ยหมายความว่ามันจะมีกองเงินอยู่ตรงนั้นเพื่อนสามารถหยิบได้ใช่ไหม อ่ะที่รูปปั้นนะฮะ เขาบอกว่ามันจะมี King Rod อยู่ มี King Rod แล้วก็มีฉลามตรงนี้ด้วย แต่เสียสี่ร้อยทุกครั้งที่ลงไปข้างล่างเนี่ยมีฉลาม เมื่อวานลองมาตกดูแล้ว ตกไม่ได้นะฮะ มีคนมายืนตกกันเพียบเลย ใต้นี้ นี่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 เดี๋ยวจะมีธงขึ้นมาเรื่อยๆ จะมีโครงกระดูกอยู่ข้างๆแล้วก็จะมีเบ็ดตกปลา King Rod อ๋อนี่ไง เท่าไหร่นะ หนึ่งแสนสองหมื่นครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น <laughs> แล้วเมื่อกี้สองพันโหเซ็งมาก เซ็งสุดๆตกปลาดีกว่า ถ้าเซ็งอย่างนี้ตกปลาดีกว่า ขอทุนคืนหน่อยฉลาม อือฮึ อะไรนะ Lapis Jack ยี่สิบห้ากิโล ตัวใหม่ฮะ อืม Pale Tang โอ้ฉลามไม่กินเหยื่อเลย คนอื่นเขาได้กันเยอะแยะธงขึ้นมาเต็มเลยฮะ แต่เราไม่มีดวงเลยวันนี้ อืมอ่ะลองเปลี่ยนเหยื่อดู เปลี่ยนเป็น squid อ่ะโอเคไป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  เหยื่อหมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อนะฮะอันนี้แสนสองแสดงว่าอันนี้น่าจะดีกว่าอันนู้นหรือเปล่าดูสิเอ่อดูสถานะไม่ได้หรอมันต้องมีเงินถึงก่อนอะอยากดูว่ามันคูณอะไรยังไงเท่าไหร่ King Rod กับตรงนู้นที่พ่อค้าขาย อันไหนดีกว่า ผมเอาไปตกปลามาเปลี่ยนหน่อยแล้วกันอันนี้ Fortune Rod นะครับใส่ relic เข้าไปจะได้อะไร ใช้เลย Lucky เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โชค หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่เหยื่อที่ เพิ่มโชคเยอะๆไปอ่านี่เพิ่มโชคเยอะเดี๋ยวลองดูสิ เพิ่มโชคเพิ่มโชค เยอะขนาดนี้ฉลามจะกินเหยื่อไหม แต่มันตกยากนะฮะมันดึงยาก โอ้ได้ โอ้โห แล้วดูครับดูดูความตกยาก อ่า อยู่ให้มันนิ่งๆหน่อย อืม เฮ้ยอย่าไปอย่างนี้สิโอ้ อีกนิดเดียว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 เออ โอ้โห ดูความกวนของเขา Emerald Shark นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลครับโอ้โหตกยากมากเบ็ดนี้ไปละไปละสบายใจละ <laughs> เอาไป sell ดีกว่า เอ้ยเหนื่อยเบ็ดนี้ใช้แล้วเหนื่อยมากเออเรือลำนี้เร็วนะแป๊บเดียวถึงเรือแจวนี่ช้ามากกว่าจะถึงเอาละมา เจ้าฉลามเมื่อกี้ สวยดีฮะเรืองแสง ฉลามเรืองแสง Emerald Shark หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับเป็นตัวธรรมดาผมว่าน่าจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยได้ไหม เก้าร้อยสิบห้าโอ้ ได้มาอีกร้อยสิบห้า สี่หมื่นห้าครับ คืนทุนเมื่อกี้หรือยัง สองพัน มีคนมาเช็คอินตรงนี้กันเยอะ เราเอาเบ็ดเมื่อกี้มามาลองดู มันตกยากแต่ว่าโอกาสเจอปลาหายากมันง่ายขึ้น น่าจะทูน่า ว่าและ yellowfin tuna <laughs> ดูจากเงาในน้ำ เดาได้เลยอ่ะโอเคมีน้ำหมุนมาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปดูมีแสงไหม คือมีแสงใช่ไหมนี่คือแสงใช่ไหมเนี่ย ขอดูไกลๆได้ไหม มันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ มันจะมีเบ็ดขายได้ยังไง คือต้องไปยังไงไม่กล้าลงครับไม่กล้าเข้าไป ดูจากข้างนอกก็ไม่เห็นนะ มันต้องยังไงมันต้อง ต้อง <laughs> มันคือแสงใช่ไหมอันนี้ มันคือแสงใช่ไหม เอาแล้วนะผมจะลงไปแล้วนะ หนึ่งสอง อ๋อจริงด้วย โอ้ โอวาร์ปมาอีกที่หนึ่ง โอ้โห ซิน นี่เหรอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ๋อโอเคเพิ่มโชคเจ็ดสิบเฮ้ยดีอยู่อันนี้ มีอีกไหมอันนี้อะไรอ๋ออันนี้คือเอาไว้เวลาที่เราอันนี้หรือเปล่าหน้ามืด มีบันไดให้ลงอ๋อตกปลาได้นี่มีธงอยู่ โอ้ เป็ดยางเนี่ยนะ ทางออกอยู่ไหนเนี่ย มีไหมในทางออกอันนี้กลับมาทางเดิมนะ ออกได้ไหมออกได้ไหม มันซอกแซกได้ ซอกแซกได้ออกมาด้านนี้โอ้โหน้ำวนทางออกแน่เลย เออ อ๋อโอเคครับออกอ้าวไม่ใช่เหรอ แล้วโอ้ <laughs> เคยนึกว่าให้ออกทางเข้ามา เข้ามาทางน้ำหมุนก็ออกทางน้ำหมุนไง อันนี้เหรออ๋อสี่ร้อย อันนี้ อ๋อโอเค มันคือทางออกอันนี้โอ้โหต้องจ่ายตังค์ออกครับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง โอเคเรียบร้อย อ่ะได้เบ็ดตกปลามาแล้ว เหนื่อยมากคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ